I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to ball. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all.
สำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มารีวิว skin ใหม่ Sephera Wave กันนะครับผม กระโดดแท่นวาร์ปมาเสร็จก็เปิดไปด้วยท่าวาร์ปเลยนะครับผมเป็นการเดิน แล้วก็โชว์ความงามนะครับ สาวๆเนี่ยน่าจะชอบแต่ผมเนี่ยดูเฉยๆมาก ไปดูท่าเต้นกันหน่อย
Explore more unknown places.
อันน่ะคว้าดวงดาวอ่ะหรือว่าไงพวกตามหาความฝันนะครับผม เอฟเฟกต์ skill เนี่ยไม่ได้ชัดมากนะทุกคนดู แต่ว่าสวยนะครับ มันเป็นเหมือนปล่อยไม่ใช่เป็นปลาแล้วนะอันเนี้ยเหมือนมันเป็นแบบก้อนพลังงานนะครับผมหุ้ยสวยนะ พอมันเป็นหลายๆก้อนอ่ะ ก็สวยเลยสวยเลย เหมือนเขาจะอิงกับจักรวาลด้วยป่ะ มีดวงดาวด้วยนะเวลาที่เรากด skill อ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวดู skill 2ใหม่อีกที skill 1กับ skill 2เหมือนจะไม่ค่อยต่างกันเลยนะเนี่ยทุกคน อ๋อ skill 2ก็จะเป็น มีกระแสน้ำพลิ้วครับแต่ตรงนี้ผมขอโฟกัสก่อน ผมขอโฟกัสไอ้หมอนี่ก่อน ผมฟิกตี แล้ววิ่ง วิ่งก่อนเลย ขอร้อง สวยเร็วมะ ถ้าเรียวมะไม่มานะ เราเรียกมันเอาผมแน่ ระวังนิดนึงครับ ระวังคีล่าหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีกระโปรงออกมาด้วยหรอ รอใหม่ รอใหม่ เหมือนมันมีแบบเป็นเอฟเฟกต์ของกระโปรงเพิ่มขึ้นมานะ มันคือมันกว้างขึ้นนะครับผม กระโปรงเราเนี่ยมันจะยื่นออกมาอีกอ่ะ อุ้ย ตัวแม่นะอันนี้ แต่เหมือนว่าเอฟเฟกต์มันจะออกมาเนี่ยตอนที่เราเดินเฉยๆนะ ถ้าเกิดเราตีไปด้วย skill ไปด้วยมันจะไม่ออกมานะครับผม ก็เคลียร์กลางไปก่อนครับตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมังกรจะเกิดแล้ว โอเค ตอนนี้เรามี ulti แล้ว ถ้าเรียวมาแทงให้เรียบร้อย ใบ มีใบจากบอทอสนะครับ ลอเรียเนี่ยจะไม่ค่อยเหมาะจะไม่ค่อยชอบมอทอสสักเท่าไหร่ มอทอสมันซีซีหนาอยู่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแท้งอ่ะ โอ้ stun สวยแบบนี้เทนก็ไม่ได้ไปไหนครับ เรียวไม้แย่ไปทีนึง แล้วก็มีมอทอสใบอีกที เทนก็นิ่งเลย ดาร์คฮีโร่เราค่อนข้างดีนะครับ มอทอสในเกมนี้หยิบมาคุ้มเลย หยิบมาแก้ลอเลี้ยวนะครับผม แก้เทนได้นะครับ กดดันเอลสุได้ด้วย เพราะว่า passive ของมอทอสเนี่ยถ้ามันไม่ดีนี่เนี่ยกระโปรงเห็นปะกระโปรงขึ้น
Sing.
เว้ย
Yeah.
เหยียบพื้นเต็มๆเลยนะแพนด้าเห็นนะ มอทอสสวนเข้าไป
Music transcends
ผมรอซ้อนผมรอซ้อนผมรอซ้อน
soul,
ได้แค่นี้จริงๆทุกคนเราไม่มี
and distance cannot hinder its transmission.
skill อะไรช่วยแล้วอะ <laughs> แต่ผม warp กลับกลางแล้วกัน
I want to
กระโปรงยังไม่มาทีนะสั่งทำอยู่ครับ
explore more unknown places and planets.
นี่แหละ skill ใส่ไปครับ ตายครับผมตรงนี้ เฮ้ย สวนติไล่ลำบูม
Compose stars.
ตัวฟี่ออกมา
The galaxy glows because of you.
ผมมองว่าเอฟเฟกต์มันไม่ค่อยจะชัดสักเท่าไหร่
And
ulti เมื่อกี้นี้ก็ไม่ค่อยชัดเลย
resonance.
อาจจะต้องมีการปรับเอฟเฟกต์อะไรให้มันเข้มขึ้นไหม ในอนาคตนะครับไม่แน่เนี่ยกระโปรงมาแล้วโอ้โหตอนมีกระโปรงโคตรสวยอะทุกคน
I reside at the edge of the galaxy. Music.
แต่ว่ากระโปรงเนี่ยก็ต้องมีสั่งทำนิดนึงนะจะไม่มีตลอดเลยครับ อ๋อเขาเดินไปแล้วเขาก็ลำไป จะมีเฉพาะตอนลำตอนที่เราไม่ได้ทำอะไรนะมันว่างนะครับผม ว่างก็ต้องหาอะไรทำไป
Resonance. I hope my music can discover more unknown sounds,
เราเดินไปเติมบนนะครับ ไปกับมอทอส โจ๊กเกอร์โดนไถ่แล้วตรงนี้ผมโฟกัสเอลสูก่อน
just as it once.
ตาย
Endless echoes.
ไอ้มันแข็งอะดิ
Resonance.
ตายไหมโอเคสวย แต่มาลืมไปนะ
Endless.
กลางกันนะเขตรอ เดี๋ยวเรารอเลี้ยวนะถ้าเกิดเขา หลุดล้ำเข้ามารอมอทอสสับใบแล้วค่อยเล่นนะครับผม ตรงกลางเราให้เรียมาจัดการแล้วกันเดี๋ยวผมเล่นบนกับเพื่อนเลย
Strengthens
เรียน่าจะมานะ
that ideas and thoughts
ลองมันไต่คีปเข้ามาด้วย
can overcome all barriers.
มอทอสชาร์จดาบแล้วครับแล้วลุมครับจังหวะนี้ คนละปึกคนละปากครับผม งั้นเดี๋ยวผมเดินกลับกลางก่อนแล้วกันเพราะว่าเลนบนเนี่ย โจ๊กเกอร์เขาก็ว้าครับอยู่ไปมันก็ไม่น่าจะได้อะไรเพิ่มครับนี่ลำโชว์เราเรียกไปหนึ่งที
Because of you.
เราเรียกกระโปรงยาวเท่าเราปะล่ะ
Endless echoes.
จะไปบูลลี่เขาแล้วแหละอันเนี้ย <laughs>
Resonance strings. Endless echoes.
โอ้ยสวยได้ป้อมล่างมาด้วย เดี๋ยว ulti ผมต้องดูใหม่อีกทีนึงทุกคนมันไม่ค่อยชัดสำหรับผมเลยเวลานัวไฟอ่ะ
Stars.
กด skill 2วิ่งเข้ามาครับ จ่ายด้วย1แล้วตี
End.
แต่เอฟเฟกต์ skill หนึ่งเนี่ยที่มันลอยเข้าไปเนี่ยอันนี้สวยเลยยิ่งลอยเยอะๆมันยิ่งสวย
Endless echoes. There are
ผมมองว่ามันดูแบบสบายตานะ skin เนี่ย
I hope my song
นี่แน่
just as they
ดูหน้าเหมือนไส้อยู่นะแบบเดินลำเดินอะไรเงี้ย ดูดีกลางคงกลางแขน ที่ในสนามรบนะ
Resonance
passive ของ Sephera อย่าลืมครับทุกครั้งที่เรากด skill เนี่ยมันจะ heal นะครับ โอ้ ไม่ได้เล่นเลย เยน่า เจอโจ๊กแปะเสร็จเจอผม stun ต่อแล้วก็เจอมอทอสใบครับ
Also my
ไม่ได้เล่นนะ
Their songs brought me here and gave me
passive เรากด skill ไหนก็ heal เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดเลือดเราลดก็พยายามกด skill หนึ่ง skill สองกดอะไรไปก็ได้ครับเพื่อให้มัน heal เนาะ skill หนึ่งเนี่ยคือกดแล้วต้องตีธรรมดาด้วยนะ เพราะว่ามันจะมี damage เวทเสริมเข้ามาด้วย
Exploration.
ไม่ได้เล่นเลยรอเลี้ยว มีเทนะ
Flying towards the boundless
ตีครับตีไค้ไปไค้ไปครับค่อยๆไค้ไปครับผมไค้ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ตายไหมตายครับผม โอ้โหแต่ตัวบางมากเลยนะ Sephera เนี่ยมันไม่ใช่ mage burst แบบอิกซี่ลิเลียนะ มันเป็น mage ที่แบบยิ่งยืนนานยิ่งป่วน ประมาณนั้น เฮ้ย
Endless echoes.
โอ้ดีนะที่ไม่ใช่ผมที่โดน combo คีล่า เพราะยิ่งมันยืนนานเนี่ยมันก็จะยิ่ง heal ยิ่งจ่าย damage ไปเรื่อยๆนะครับ แล้ว damage มันเนี่ยไม่ได้เบานะ แต่ละคิดที่มันปล่อยออกไปนี่คือแรงนะครับ skill หนึ่งเนี่ย แล้วมันปล่อยได้รัวๆ cooldown แบบแป๊บเดียว แต่ผมลำหน้าป้อมเข้าไปเด ลำแล้วหมุนกระโปรงด้วย ปิ้ว เห็นปะดู skill หนึ่ง มันจะยิงได้เรื่อยๆเลยนะครับผม
The galaxy flows because
สวยแปะขัดเทนอย่างสวยครับ
Resonance
เฮ้ยกดติกดติกดติออกมาครับ
of the universe.
จะตายกดติครับผมตอนกดติเนี่ยมันหลบการโจมตีทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็จะฮิวเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้ๆบวกกับฮิวตัวเองด้วยนะแต่ถ้าเกิดเรา ulti ใส่ฝั่งตรงข้ามมันก็จะทำ damage นะครับผม
Endless echoes. Resonance.
skill 2เนี่ยถ้าเกิด อยู่ใน มันจะมีเส้นบอกอะถ้าเกิดอยู่ในเส้นอะมันจะโดน stun นะครับเนี่ยเส้นอย่างเงี้ยเห็นปะ stun แล้ว โอ้โหหล่อเลี้ยวตัวอย่างบางเลยนะ
Species and distance cannot
เดี๋ยวผม warp กลับก่อนเติมเลือดนะ
its
เอฟเฟกต์ warp นี่เขา
Endless
แจ่มอยู่นะ
resonance.
ไม่กลับละทุกคน เราไปเก็บเลือดหลังป้อมแล้วกัน
Voice and ideas spread
ผมว่า skin นี้เนี่ย
farther.
น่าจะถูกใจ main mage หลายๆคนเลยนะ
Resonance.
แล้ว Sephera ตัวมันไม่อ่อนด้วย คือมันเล่นได้นะทุกคน
Resonance string.
แต่ว่าตัวมันก็นั่นแหละ อย่างที่ผมบอกอ่ะ ต้องรักษาตำแหน่งยืน ต้องแบบ ต้องจ่าย damage ใน fight ให้ได้นานที่สุดอ่ะ คือยืนนานๆอ่ะ
Resonance.
แค่ดูแท้งไง
Endless.
คือแท้งโดนไปก็ไม่ชอบ เพราะว่า passive ของ Sephera เนี่ย มันสร้าง damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนะ ยิ่งเลือดเยอะก็จะยิ่งโดนแรงครับ
Compose the path of stars.
เลือกมา โอเค ผมว่าตรงนี้เล่นเยอะเกินไปหน่อย <laughs> แต่ได้ damage มาเยอะอยู่นะ
Stars, sing.
เฮ้ย คีล่ามาเริ่มอาละวาดว่ะทุกคน แต่ตัวผมเนี่ยจะไม่ค่อยชอบคีล่าเท่าไหร่
Nourish.
เพราะคีล่ามันเข้าถึงตัวง่าย ระยะ skill ผมมันไม่ได้ไกลขนาดนั้น ต่อเลือดครับ โอ้โห ครึ่งหลอด
Resonance string.
ครึ่งหลอดนะแค่โดน
Endless.
skill หนึ่งแล้วก็ตี ติด curse เดินถอยมาครับ
Resonate with the rhythm of the universe.
หลบครับ ยั่วจัด ยั่วจัด วิ่งออก
Galaxy flows because of
เหยียบไม่ถึง เจ็บแล้วเนี่ยตัวมันจะเป็นตัวประมาณนี้มันคือมันป่วนอะ
endless
ยิ่งแบบฝั่งนู้นมี tank มี assassin เยอะๆเงี้ยแบบเข้ามาล้วงอะ ตัวมันตั้งโซนตั้งรับดีมากเลยนะ
Endless echoes. The galaxy flows because of you.
เราเล่น โอ้แต่เทนี่อันตราย ถ้าเกิดมี flick นี่ โอกาสตายเรามีเลยนะ
Endless echoes.
บัง โอเค
Resonance strings.
ก็เราโดนไถ่อุ้ย
Endless. Compose the paths of stars.
เดินฉีกออกมาก่อนครับ โอคีล่าตายด้วยนะโดนผม shutdown ด้วย หน้าโดน skill หนึ่งลอยตามตัวไปวะ
Endless echoes.
โอเค ได้ป้อมครับ ขยันกด skill ไว้ แบบ จะฮิวเพื่อนด้วยนะครับ
The galaxy flows because of you.
แผลสวย
Endless echoes. Resonance strings.
ยืนเหมือน carry skill แล้วก็ตี skill แล้วก็ตี
Resonance.
โอ้ย โดนล้วงแล้ว ตีออกมา
The rhythm of the universe.
โอเค โอ้โอ้โห ไปแต่ล่างครับ <laughs> พลิกแล้ว
Endless echoes.
แล้วเลี้ยวมาตามงานไง ตามงานไง แล้วตามได้ด้วยไง
There are more brilliant planets
วิ่งซ้อนวิ่งซ้อน
I hope my song
skill ละตี skill ละตี
just as they found me.
เดียน่าเขาจะดันกลางนะเดี๋ยวเราไปรับ wave กลางก่อน
Stars.
ก่อนจะไปก็แวะช่วยเพื่อนสักนิดหนึ่งโอ้เราได้มาด้วย มันสามารถปล่อยได้3ทางนะแต่ว่ากระแส creep เรามันยังดีอยู่อ่ะเราเก็บไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมขึ้นเป็น staff นะเยน่าเขาอยู่พุ่มหน้าเลสนะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เห็นจาก minimap
The galaxy glows because of compose the path
เราซ้อนเพื่อนหน่อย แต่เหมือนเพื่อน เราจะไม่รู้นะเนี่ย
of stars.
อุ๊ย
Resonance.
โหโดนฟิกถ่ายแบบนี้ ก็หยาบดีครับ
Stars. Sing.
ตอนนี้สถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีแล้วทุกคนเพราะว่ากระแส creep ตกครับแต่ว่าเรายังมีป้อมที่มากกว่าเขานะ
Thank you all for loving my
แต่ถ้าเกิดเรา ปล่อยป้อมนอกได้ก็ปล่อยไปก่อนนะเช่นเนี่ยป้อมกลางเงี้ยถ้าเกิดเราปล่อยได้ปล่อยไปก่อนเราอย่าไปฝืนกันเรารอแบบเพื่อนดีกว่า
can overcome all
รอแบบจำนวนคนที่มันพอๆกันดีกว่า
endless echoes.
ข้างล่างเนี่ยเหมือนเรียวม้าจะไปไล่เยน่าให้แล้วนะ เดี๋ยวเราต้องรอแพนด้าเขาทำเลนก่อน
Nourishes my music.
เพราะว่าตอนนี้มันก็มีแต่แพนด้าแล้วที่สามารถแบบไปทำเลนแล้วเอาตัวรอดได้นะครับ ให้เรียวม้าเนี่ยมาคอยแบบเล่นไฟนะมาคอยโป๊ก
Resonance strings.
โอ้ย โอ้โหเยน่ามันอ้อมมาตรงนี้ผมก็นึกว่ามันจะไปกันบนทุกคนดูคีบบนเข้าดิ มันมาแอบดักว่ะแล้วมัน โอ้แล้วมันสวยด้วยดิ แย่ละแพนด้า ใจเย็นเพื่อนใจเย็นค่อยๆ skill ค่อยๆ skill ถ้าเกิดแพนด้าเนี่ยฆ่าคีล่าได้ โอกาสจบก็ได้แต่ตอนนี้ต้อง warp กลับมากันบ้านก่อนนะ มอทอสเราโดนถ่ายไปครับ เดี๋ยวมะยังไงเอ้ยแต่ตรงนี้ก็บวกเหมือนกันเอาล่ะจับกล้องไม่ถูกเลยครับไปได้เหยียบส่วนเข้าไปวุ้ยหายครับแล้วยังไง อุ้ย แพนด้าไม่กลับครับเป็นการตัดสินใจที่ ดีหรือเปล่าคลิปเข้ามาแล้ว อุ้ยแทงสอง โอ้ แบบนี้สวยคลิปไม่เข้าบ้านครับ คลิปไม่เข้าบ้านครับ
The four
แล้วแพนด้าจบได้ โอ้ โอ้เกม นี้ยังลุ้นแบบช็อตวัดใจวัดเหลี่ยมเลยเล่นเร็วม้านี่ โอ้ยแทงสวยจัดแทงสองอ่ะแทงโดนลอเลี้ยวแล้วก็โดนเอลสูอ่ะ โอ้ย อย่างสยองแบบนี้ ผมบอกเลยว่าไอ้ทีมฝั่งตรงข้ามที่แบบยิ้มแล้วแบบกะได้จบแล้วแต่มันก็เสี่ยงเหมือนกันนะเพราะว่าแพนด้าเนี่ยก็ฆ่าคีล่าได้เหมือนกันก็50-50เหมือนกันน่ะ แต่เรียวมะเขาทำได้ไง เก็บ3ช็อตสุดท้ายอย่างงาม แล้วเก็บ MVP ไปด้วยครับก็ให้เลยครับ MVP เนี่ย เล่นขนาดนี้ไม่ให้ได้ไง <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับการรีวิว skin ใหม่ของ Sephera นะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมไม่ได้ชอบ skin แนวนี้สักเท่าไหร่นะครับ มันดูสาวไปนะครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์ skill เนี่ยมันจะดูจางไปนิดนึงนะสำหรับผมนะ ก็ถ้าเกิดเขาปรับ เอฟเฟกต์ skill ให้มันชัดกว่านี้เนี่ยผมว่ามันก็น่าจะสวยกว่านี้อีกนะครับผม แต่ก็ราคาไม่ถึง 1,000 คูปอง ผมว่ามันก็ราคา ไม่ได้แรงมากนะ ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะจับต้องได้นะครับ ราคานี้ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับผม แล้วก็ถ้าวันไหนเนี่ยมันไม่ได้ลงคลิปไปผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมมีปัญหาเรื่องกับสุขภาพนะครับ ก็ต้องพักฟื้นตัวเองด้วยนะครับผมแต่ถ้าไหวก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับผมถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ หรือว่าใครยังไม่กดติดตามเนี่ยก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
I thought I had it figured out. Believed in us, we were meant to be, no doubt.